ไอโยมึงสั่งยังเนี่ย สภาพมึงดูเมามากเลยนะ
เออ กูดีขึ้นแล้วเว้ย วันนี้แม่งโคตรสุดเลยว่ะ
อืม
ทุกคนแม่งเมาเละกันหมด
ใช่แต่ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์หลายเรื่องเลยนะเว้ย กูก็ว่าทำไมนามสกุลของลินแม่งคุ้นๆวะ ที่แท้ก็ทายาทหมื่นล้านนี่เอง มึงรู้เรื่องของครอบครัวลินอยู่แล้วเหรอ
เออดิ แต่ลินน่ะ มันไม่ให้กูบอกใครอ่ะ
อืม
แต่ลินกับท่านประธานน่ะ หลอกกันไป หลอกกันมา เหมือนในซีรีส์เลยเนาะ
อืม
แต่กูชอบแบบนี้มากกว่านะ
ชอบอะไรวะ
ความธรรมดาไง จะกินที่ไหนก็ได้ จะเดินไปไหนก็ได้ ร้อนแค่ไหนก็ไหว แต่กูก็ รู้สึกดีนะ ที่อย่างน้อยก็มีมึง เป็นคนธรรมดาธรรมดา ที่อยู่เคียงข้างกู
อืม
เฮ้ย กูเมาอ่ะ อย่าถือสากูละ
เออ